วิปิปิโสภควอารหังสัมมาสัมพุทโธวิจาระสัมปันโนสุขะตุโลกาวิตรานุทตาโลกุริสธรรมสารติสัตว์

Jatlang wedi tak ho winjuhiti Supatipannu Hakawatu Sahawatlasangho Usupatipannu Hakawatu Sahawatlasangho Kakawato sawaklasangko Kami dipatipanno Kakawato sawaklasangko Yadidang jantari pulisayu kaniat Kapurisapu kala สาวัตลาสังโฆปาหูเนยโยปาหูเนยโยดัมกิเนยโยอันชาลิการาเนโยอนุตตรังอุญญาสเถตังโลกสัสสัตติบาปสาธุสาธุสาธุ ุค่ะโอเคสาธุสาธุสาธุเจ้าขา่ะ